เมื่อวันซืนมันมีเหตุการณ์เล็กๆเหตุการณ์หนึ่งนะที่กรุงเทพ เดี๋ยวก็กลายเป็นข่าว ที่ แพร่หลายไป อย่างกว้างขวางทาง โซเชียลมีเดีย ผู้หญิงคนหนึ่ง เลิกงานแล้วก็ คงจะกลับบ้าน นั่งรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์ ตอนนั้นเนี่ยก็คงจะเป็น ช่วงต้นๆสายนะ เพราะว่ายังมีที่นั่ง ข้างๆเธอที่มันว่าง สักพักก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งกายก็รู้ได้ว่าเป็นผู้หญิงมุสลิม ก็มานั่ง ตรงเก้าอี้ ข้างๆผู้หญิงคนแรก บังเอิญกระเป๋าสะพายของ ผู้หญิงคนที่มาทีหลังเนี่ย ก็ไปโดนเฉียด กระเป๋าของผู้หญิงคนแรก ซึ่งวางไว้บนที่นั่ง จริงๆกระเป๋านี่ก็ ควรจะวางไว้บนตักนะไม่ใช่มาวางไว้บนที่นั่งข้างตัว แต่ผู้หญิงคนที่ ขึ้นมาใหม่นี่แกก็ ก็คงระวังนะแต่ว่า กระเป๋าสะพายมันก็ยังไปโดน กระเป๋าของผู้หญิงคนแรก ผู้หญิงคนแรกนี่โกรธมากเลยนะ หาว่า ผู้หญิง คนที่มาทีหลังเนี่ย ชื่อว่ามาเดียเนี่ย นั่งทับกระเป๋าของเธอ โกรธถึงกับลุกขึ้นมา แล้วก็ด่า มาเดียอย่างอย่างอย่างเสียหาย หาว่าไม่มีมารยาท ทีแรกก็ หาว่ามานั่งทับกระเป๋าของเธอ มาเดียเขาก็ ปฏิเสธว่าไม่ได้นั่งทับ แต่ก็ขอโทษนะ บอกว่าผู้หญิงผมยาวเนี่ย ที่เป็นเจ้าของกระเป๋านี่ก็ไม่ยอมนะ ก็ด่าเป็นชุดเลย แล้วก็ด่าด้วยคำที่หยาบคายไม่ใช่กล่าวหาว่าไร้มารยาทนั่งทับกระเป๋าฉัน นะ เรียกว่าอีเลยนะ อีนั่นอีนี่ แล้วก็ด่าไปถึงบุปการี มาเดี๋ยวก็ขอโทษนะ ผู้หญิงผมยาวก็บอกว่า กูไม่รับ คือไม่รับคำขอโทษ มึงไม่ต้องพูด เพราะถ้ามึงพูดอีกคำเดียวนี่ ส้นตีนกูนี่จะโดนหน้ามึง ตอนที่พูดแล้วถอดรองเท้าเนี่ย มาขู่นะ ชี้ เอารองเท้าชี้หน้า มาเดีย มาเดียแกก็ขอโทษนะแกไม่ตอบโต้นะแกขอโทษ ไม่ได้พูดอะไรมาก ผู้หญิงผมยาวก็ บอกว่า ถ้ามึงพูดอีกคำเดียว กูตบมึงแน่นะ กูมีปัญญาจ่ายห้าร้อยบาท แล้วก็ด่าสารพัด มาเดี๋ยวก็ไม่ตอบโต้นะ เอ่ยคำขอโทษแล้วเขาไม่รับแถมเขายังโกรธก็เลยเงียบ พักใหญ่ก็เดินลง นะ จากรถไฟฟ้าไป เรื่องนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าคล้ายก็คล้ายนะหรือจะเรียกว่าตรงกันข้ามกับเรื่องที่เคยเล่านะ คุณยายวัยแปดสิบนั่งรถเมล์ ตอนเช้า รถเมล์ก็ไม่แน่นเท่าไหร่ ที่นั่ง ติดกับคุณยายก็ว่างอยู่ สักพักผู้หญิงสาวออฟฟิศคนหนึ่งก็ขึ้นมา สะพายกระเป๋าใบโต พอเห็นที่นั่งของคุณยายนี่ข้างๆนี้ว่างก็หย่อนตัวลงนั่งทันทีเลย พอกระเป๋าของผู้หญิงคนนั้นก็ไปโดนศีรษะโดนหน้าคุณยาย คุณยายก็ไม่ว่าอะไรนะสักพักผู้หญิงคนนั้นก็ ค้น กระเป๋า กระเป๋าค้นแบบขยุกขยิกเนี่ยกระเป๋าก็ไปสะกิดไปโดนคุณยาย สาวผู้หญิงคนนั้นก็ไม่สนใจ คงจะหาโทรศัพท์มือถือนะ พอหาไม่เจอก็ รีบลุกขึ้นมาเลย กระเป๋าของเธอก็เหวี่ยงไป ที่ศีรษะของคุณของคุณยายแต่คราวนี้คุณยายแกเอามือกันเอาไว้ ก็เมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่นั่งอยู่ข้างหลังเบาะหลัง เห็นเหตุการณ์ก็เลย พูดกับผู้หญิงคนนั้นว่าเนี่ย คุณคุณระวังกระเป๋าคุณหน่อย มันไปโดนคนอื่นแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็หันมามองหน้าผู้ชาย คนนั้น ไม่พูดไม่จาแต่สีหน้าก็มีความเย็นชาแล้วก็แข็งกร้าวมาก ไม่เอ่ยคำขอโทษคุณยาย ว่าแล้วก็เดิน ลงรถไปเลย คงจะกลับไปตามหาโทรศัพท์มือถือ เหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้มัน มันคล้ายกันคล้ายกันในบางเรื่องนะแต่ว่าตรงกันข้ามกันในหลายเรื่องทีเดียว เรื่องจากผู้หญิงคนที่ขึ้นมาทีหลังเนี่ย ผู้หญิงคนที่ขึ้นมาทีหลังเนี่ย ในกรณีของคุณยายเนี่ย เป็นคนที่เรียกว่าไม่มีมารยาท เป็นคนที่แข็งกร้าว ขณะที่ผู้หญิง ที่ขึ้นมาทีหลังในกรณีของรถไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนสุภาพ ในกรณีคุณยายเนี่ยคุณยายก็โดนนะ กระเป๋าไปโดนหน้า แล้วเกิดโดน ศีรษะ ในขณะที่กรณีรถไฟฟ้านี่ แค่กระเป๋า กระเป๋า มันถูกกระทบ โดนเฉียดแค่นั้นแหละ แต่ว่าในขณะที่ กรณีของคุณยายเนี่ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งที่คุณยายก็โดน โดนใบหน้า แต่กรณีของรถไฟฟ้านี่ แค่กระเป๋าโดนเฉียดเท่านั้นแหละ เกิดความ ไม่พอใจ กรณีคุณยายเนี่ย ตอนที่ผู้ชายคนนั้นเนี่ย พูดทักผู้หญิง ว่าระวังระวังกระเป๋าคุณไปโดน ใบหน้าไปโดนคนอื่นแล้วเนี่ย ผู้ชายคนนั้นพูดต่อนะหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นลงไปแล้ว อันนี้ก็ถามคุณยายคุณยาย ทำไมคุณยาย เจอแบบนี้แล้วยังนิ่ง ไม่พูดไม่ทำอะไรเลย ผู้ชายนั่งคงนึกว่าเนี่ยถ้าเป็นฉันนี่ฉันคงจะ ต้องด่าผู้หญิงคนนั้นเถอะละแต่ทำไมคุณยาย นิ่ง คุณยายก็ยิ้มนะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ย อะไรที่ไม่สำคัญเนี่ยก็อย่าไปเสียเวลากับมันเลย เรื่องเล็กแบบนี้ถ้าปล่อยมันผ่านเลยไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปเดี๋ยวฉันก็ลืมแล้ว แต่ถ้าเห็นเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต นะ เอาจริงเอาจังกับมันมันก็จะเกิดการทุ่มเถียงการทะเลาะกัน ทำให้เสียอารมณ์ไปทั้งวัน เผลอๆนอนไม่หลับด้วย แล้วคุณยายก็พูดต่อว่าเนี่ยเธอกับฉันเนี่ยกับผู้หญิงคนนั้นเนี่ย อีกไม่นานก็ลงจากรถแล้ว ฉันเองก็ลงรถป้ายหน้านี่แล้ว จะไปเสียเวลากับเรื่องแบบนี้ทำไม คุณยายเนี่ยแกมองว่า เรื่องที่เกิดขึ้น กับเธอเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยนะไอ้กระเป๋าไปโดนใบหน้า ขณะที่ผู้หญิงผมยาวคนนั้นเนี่ย แค่ กระเป๋าเนี่ยโดนเฉียด ก็โมโห ไปกล่าวหาว่ากระเป๋าเขาเนี่ยถูกนั่งทับ เรื่องมันเล็กน้อยมากนะ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต เพราะอะไรนะอาจจะเป็นเพราะความยึดมั่นถือมั่นว่ากระเป๋าของกูก็ได้ กระเป๋าของกูกระเป๋าของกู พอมีความยึดติดถือมั่นในกระเป๋าเนี่ย แค่โดนกระทบโดนเฉียดนิดเดียวนี่ก็โกรธเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ในขณะที่คุณยายเนี่ย แม้กระเป๋าจะโดนใบหน้าแกก็ไม่ถือโทษโกรธเคือง เพราะความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของแกเนี่ยคงจะน้อยมาก ถ้าแกคิดว่าเนี่ยมาทำกูได้ยังไงมาถูกกูได้ยังไงมาแตะต้องกูได้ยังไงคงโกรธ แต่ความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูแกน้อย แล้วแกก็คงเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็ก ในขณะที่ผู้หญิงผมยาวเนี่ย ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นเรื่องเล็กอะไรเป็นเรื่องใหญ่ แค่กระเป๋า นะโดนเฉียดแค่นั้นแหละ ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ นะถึงขั้นลุกขึ้นมาตะโกนด่า ต่อหน้าธารกำนันต่อหน้าผู้คนบนรถไฟฟ้า ด่าเขาเสียหายด่าบุปการี ด่าแม้กระทั่งว่าอีอิสลามเนี่ย ในใจของผู้หญิงผมยาวก็คงคิดว่ามันมีความไม่ถูกต้องนะ กระเป๋าของฉัน จะมาถูกมาแตะได้ยังไง ความหวงแหนในกระเป๋าเนี่ย มันทำให้แกรู้สึกว่าเนี่ยสิ่งที่ มาเดียทำไม่ถูกต้อง ในสายตาแกนะ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เธอทำกับมาเดียเนี่ยมันกลับไม่ถูกต้องยิ่งกว่า ด่าเขาเสียหายด่าถึงพ่อถึงแม่บุพการี เอาศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วขู่นะจะเอารองเท้ามาตบ ถอดรองเท้ามาเลยเอารองเท้าชี้หน้า แล้วไม่พอนะขู่ว่าจะตบด้วยมือ รู้เลยนะว่าถูกปรับห้าร้อย แต่ถ้ากูไม่กลัว กูมีปัญญาจ่าย ในสายตาของ ผู้หญิงผมยาวเนี่ย แกต้องการจัดการกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่สิ่งที่เธอทำเนี่ย กับมาเดียมันกลับไม่ถูกต้องยิ่งกว่า นี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น อยู่ แทบจะทุกวันทุกเวลาเลยนะ เวลาเจอความไม่ถูกต้องแล้ว กลับทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องยิ่งกว่า และสุดท้ายก็เกิดผลเสียตามมานะ เพราะมีคนถ่ายคลิป เหตุการณ์ทั้งหมดเลยอาจจะไม่หมดทีเดียว ถ่ายคลิป เห็นด้านหลังของเธอแล้วก็เสื้อ แล้วก็โลโก้ของบริษัทที่เธอทำ เรื่องนี้ถ้ามันเกิดที่เมื่อสักสิบยี่สิบปีก่อนคงไม่ไม่เกิดเรื่องราวใหญ่โตนะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยหูตาคนเยอะ ทำอะไรไม่ถูกต้องก็มีคนถ่าย แล้วก็ไปโพสต์นะ ทาง Facebook คนก็รุม ประนามเดือดร้อนไปถึงบริษัทที่เธอทำงาน วันรุ่งขึ้นคือเมื่อวานนี้บริษัท ก็บอกว่าเลิกจ้างเธอแล้ว ก็เรียกว่า สิ่งที่เธอทำเนี่ยมัน สุดท้ายมันก็ ทำความเสียหายเดือดร้อนมาสู่ตัวเธอเองเพราะเธอ ไม่รู้จักรักษาใจ เห็นคนอื่นทำไม่ถูกต้องแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราควรทำเป็นอย่างแรกคือรักษาใจเราให้ถูกต้องด้วยก่อน เพราะถ้าเราไม่รักษาใจเราให้ถูกต้องเราก็จะทำความไม่ถูกต้อง ที่หนักกว่า สิ่งที่เราเจอ จริงๆการที่กระเป๋าสะพายของมาเดียไปถูก กระเป๋าของเธอมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ถูกต้องอะไรนะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่ว่า ด้วยความ ยึดติดถือมั่นหวงแหนในกระเป๋า หรือว่าบังเอิญเกิดไปยึดมั่นถือมั่นกับมารยาทความเป็นส่วนตัวอย่างรุนแรง ก็รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองกระถูกกระทำเนี่ยไม่ถูกต้องสิ่งที่ตัวเองเจอไม่ถูกต้อง คนเราเนี่ยพอเจอความไม่ถูกต้องแล้วเนี่ย มันมักจะคิดแก้ไขหรือจัดการกับความไม่ถูกต้องที่ตัวเองประสบ แต่ลืมนะลืมดูแลตัวลืมดูแลใจของตัว และถ้าลืมดูแลใจของตัวนะไม่รักษาใจของตัวให้ถูกต้องนะมันก็จะทำสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า ตรงข้ามนะมาเดียเนี่ย ตอนที่เธอลงจากรถไฟฟ้านี่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เห็นเหตุการณ์ก็ลง ไปกับเธอลงไปด้วยนะ ไม่รู้ว่าที่หมายเดียวกันหรือเปล่า แล้วไปกอดเธอให้กำลังใจเธอ เธอบอกไม่เป็นไร วันนี้คงเป็นวันไม่ดีของฉันเธอใช้ว่า bad day วันนี้คงเป็นวันไม่ดีของฉันหรือว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือเป็นวันซวยของฉัน ตอนนั้นก็มีคนแนะนำให้เธอไปแจ้งความ เธอบอกเธอไม่ได้คิดอะไรมากนะก็ต้องการแค่ให้เขามาขอโทษ แล้วเธอก็พูดว่าเนี่ย ก็มีคนชมเธอว่าเธอเป็นคนที่ดีนะ ไม่ตอบโต้อะไรเธอก็บอกว่า ฉันก็พยายามกดอารมณ์ใฝ่ต่ำเอาไว้นะ พยายามไม่โกรธไม่ตอบโต้ แล้วเธอบอกเนี่ยฉันก็ไม่ได้มีนิสัยฉันก็ไม่ใช่เป็นคนนิสัยดีอะไรหรอก แต่ว่า ไม่ต้องไม่ไม่ชอบใช้อารมณ์ เธอก็ถ่อมตัวนะ เพราะว่าถ้า จริงๆแล้วนี่เธอเป็นคนที่เริ่มมีธรรมะมากทีเดียว เพราะมีคนเชิญเธอไปออกรายการต่างๆเธอบอกเธอปฏิเสธเธอบอกว่าเธอกลัว ผู้หญิงคนนั้นไม่มีพื้นที่ในสังคม ไม่มีที่ยืนในสังคม เพราะถ้าออกรายการเนี่ยผู้หญิงคนนั้นนี่ก็คงจะ ถูกประจาน อย่างกว้างขวาง นอกจากตกงานแล้วอาจจะไม่มีใครรับทำงานนี้อีกเลยเพราะเขารู้ชื่อแล้ว ชื่อชูศักดิ์เนี่ยเป็นชื่อผู้ชาย เขาคงรู้ชื่อนามสกุลเนี่ยก็ตามนี้อินเทอร์เน็ตก็ตามมันเจอนะ แต่เพียงคนนี้มาเดียแกก็บอกเนี่ย เห็นใจเขานะเห็นใจเขาที่พรุ่งนี้เขาจะ ไม่มีงานทำแล้ว เพราะเธอรู้เนี่ยว่าบริษัทของ ผู้หญิงผมยาวคนนั้นนี่ เลิกจ้างเธอแล้ว มาเดี๋ยวบอกเห็นใจนะเห็นใจผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ไม่ต้องการทำอะไรที่จะทำให้ผู้หญิงคนนั้นไม่มีพื้นที่ในสังคม ก็เรียกว่าน่านับถือนะน้ำใจ ทั้งที่ถูกกระทำถูกด่าต่อหน้าธารกำนัน แทนที่จะรู้สึกเสียหน้าแทนที่จะรู้สึกโกรธเพราะถูกกล่าวหาถึงบุพการี กลับสงบ อันนี้ก็เรียกว่าเมื่อเจอความไม่ถูกต้องแล้วเนี่ย เธอสามารถรักษาใจให้ถูกต้องได้ อันนี้เป็นเครื่องหมายวัดความมีคุณธรรมของคนนะ คุณธรรมคนมันไม่ได้ที่ว่า เข้าวัดบ่อยแค่ไหน หรือว่าทำบุญเยอะเพียงใด หรือว่าเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมหรือเปล่า เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมแต่ว่าพอเจอถูกด่า หรือเจอผู้หญิงผมยาวด่าก็คงบางคนก็คงจะตอบโต้ กะจะจัดการให้หมอกะจะเอาชนะ เพราะว่ามาด่ากูได้ยังไงกูไม่ได้นั่งทับเขากระเป๋ามึงสักหน่อย มาด่ากูอันนี้ต้องจัดการ คนที่คิดแบบนี้ก็มีนะ แต่ว่าถ้าเกิดคิดแบบนี้แล้วทำตามอารมณ์ด้วยความโกรธก็คงจะเกิดการ โต้เถียงกันอย่างรุนแรงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดผลเสียอะไรตามมา แต่มาเดียนี่เป็นตรงเป็นเป็นผู้ที่ปฏิบัติตรงกันข้ามกับผู้หญิงผมยาว ผู้หญิงผมยาวนี่เจอความไม่ถูกต้องในสายตาของตัวซึ่งเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก แต่ก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่า ไม่ยอมหรือไม่ใส่ใจที่จะรักษาใจให้ถูกต้อง แต่ว่ามาเดียเนี่ย เจอสิ่งที่หนักกว่านะ ถูกด่า ถูกขู่ทำร้าย แต่ว่าเธอกลับนิ่งได้ ระหว่างการที่กระเป๋าไปเฉียดรอง กระเป๋าไปเฉียดกระเป๋าสะพายไปเฉียด กระเป๋าที่วางอยู่บนเบาะ กับการที่ถูกด่า ลำเลิกถึงบุพการีต่างๆนานาเนี่ยอะไรหนักกว่ากันนะ อย่างแรกเบามากนะเมื่อเทียบกับอย่างที่สอง แต่คนที่เจออย่างที่สองนี่คือมาเดียนี่แก รักษาใจสงบได้ เพราะแก ไม่ได้คิดจะจัดการคิดจะเอาชนะ ผู้หญิงผมยาวแต่แกคิดจะ จัดการกับอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวก็คือความโกรธ อันนี้คือท่าทีของผู้มีธรรมะนะ เมื่อเจอความไม่ถูกต้อง สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ดูแลใจให้ถูกต้องก่อน อย่าให้ความโกรธอย่าให้อารมณ์ใฝ่ต่ำมันขึ้นมา แต่คนเราส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเจอความไม่ถูกต้องเนี่ย มันอดไม่ได้นะที่จะไปจัดการกับความไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้น จากเพื่อนบ้านจากเพื่อนร่วมงาน หรือจากคนที่ บังเอิญเดินทางด้วยกันในรถไฟฟ้า และความที่ไปจัดการ คนที่ทำไม่ถูกต้องกับเราเนี่ย บ่อยครั้งมาลงเอยด้วยการทำสิ่งที่แย่กว่าคนคนนั้น อันนี้ก็เป็นบทเรียนนะ สำหรับคนทั่วไปว่าเนี่ยเออ ถ้าให้เราเลือกนี่เราจะเป็นคนแบบไหน เราจะเป็นคนแบบผู้หญิงผมยาวหรือเราจะเป็นแบบมาเดีย หรือถ้าเกิดว่าเราโดนกระทบเนี่ย เราจะเป็นอย่างคุณยาย หรือเป็นอย่างคุณผู้หญิงผมยาวคนนั้น แต่ถ้าเราจะเลือกว่าเราอยากจะเป็นแบบคุณยาย ก็ต้องรู้จักแยกแยะนะว่าอะไรเป็นเรื่องเล็กอะไรเป็นเรื่องใหญ่ อย่างที่คุณยายบอกนะ อะไรที่ไม่สำคัญก็จะไปเสียเวลากับมันเลย เรื่องเล็กน้อยแบบนี้ถ้าปล่อยมันผ่านเลยไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่คนเราส่วนใหญ่เนี่ย เดี๋ยวนี้มันแยกไม่ออกแล้วนะว่าเรื่องอะไรเรื่องเล็กอะไรเรื่องใหญ่ ทุกอย่างเป็นเรื่องใหญ่ไปหมด ถ้ามันไปกระทบกับตัวกูของกู ก็รองเท้าของกูกระเป๋าของกูถ้าใครมากระทบ เป็นเรื่องใหญ่หรือบางทีรถของกูอย่างที่เคยเกิดเหตุเมื่อสิบปีที่แล้ว รถมินิคูเปอร์ถูกเฉี่ยว โดยรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของโกรธมาก ไปคว้าคอ คนขับมอเตอร์ไซค์ซึ่งเขากลับมาเพื่อที่จะมาขอโทษ แต่ว่า เจ้าของรถมินิคูเปอร์นี่ไม่พอใจโกรธมาก ลากคอ คนขี่มอเตอร์ไซค์มาตบ แล้วก็บอกเนี่ยแล้วให้กราบรถกู กราบรถกู บอกให้เขากราบรถ เพราะไปยึดมั่นในรถของกู ไอ้การที่รถถูกเฉี่ยวเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้วล่ะ ไม่ถูกต้องนะที่ไปเฉี่ยวรถ คนอื่นแต่การที่ไปตบตีเขานี่มันกับการเป็นความไม่ถูกต้องดีกว่า บังเอิญมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วก็เอาขึ้นโพสต์ขึ้นทาง Facebook ทางโซเชียลมีเดีย เจ้าของรถมินิคูเปอร์นี่เป็นพิธีกรชื่อดังปรากฏว่า ถูกรุมด่าทั่วเมืองเลยจน ไม่มีใครจ้างงาน พิธีกรต่างๆในงานต่างๆก็ถูกเลิกหมดเลย สุดท้ายต้องไปบวชนะ อันนี้เป็นเป็นเป็นเครื่องเตือนใจเรานะเวลาเราเจอความไม่ถูกต้อง ไม่ว่า จากเพื่อนบ้านจากเพื่อนร่วมงานหรือจากคนที่อยู่ใน ครอบครัว หรือแม้แต่ในวัดเนี่ยกลับมาดูใจของตัวเองก่อนว่า ทำไงจะเป็นปกติทำไงมันจะถูกต้อง ทำไงจะไม่ให้อารมณ์ใฝ่ต่ำมันขึ้นมา อย่าไปคิดที่จะ อย่าเพิ่งไปคิดจะจัดการความไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้น และนี่เป็นเครื่องหมายเครื่องวัดนะความเป็น คนมีธรรมะ และเรื่องนี้มันก็ ต้องดูกันต่อไปนะเพราะว่า หลายคนเนี่ยพอเห็นเรื่องราวของผู้หญิงผมยาวนี่แล้วก็ โกรธมากก็จะถล่มผู้หญิงคนนั้น ชนิดว่าไม่ให้มีที่ยืนในสังคมเลย คนที่ทำงั้นเนี่ยก็สมควรที่จะกลับมาดูใจตัวนะว่า เวลาเห็นความไม่ถูกต้องที่เกิดขึ้นเนี่ย ก่อนที่จะไปจัดการความถูกต้อง ต้องดูแลใจตัวเองก่อนให้ถูกต้อง เพราะมันมีกรณีแบบนี้เยอะนะพอเจอความไม่ถูกต้องขึ้นมา ก็เล่นงานคนที่ทำไม่ถูกต้องจนกระทั่งมันเกิน เกินความพอดีไป คนเราบางครั้งก็พลาดได้ แต่ว่าพอโดนถล่ม ถล่ม ที่ทำงานตัวไม่พอบางทีก็ถล่มไปถึงครอบครัวพ่อแม่ ก็กลายเป็นไม่มีที่ยืนในสังคมเลย บางคนที่ฆ่าตัวตายเลยนะมันมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นในเมืองนอก ก็เพราะว่าคนที่ วิจารณ์หรือประณามหรือหาทางกลั่นแกล้ง พวกนี้เขาก็จะว่าไปปรารถนาดีนะต้องการจัดการให้มีความถูกต้องเกิดขึ้น ใครทำแล้วไม่ถูกต้องก็ต้องจัดการ คนคนนั้นให้มันปฏิบัติตัวให้ถูกต้องถ้ามันทำไม่ถูกก็ต้องลงโทษมัน แต่ว่าลืมดูใจตัวเองไปว่าเนี่ยเรากำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่า เจอความไม่ถูกต้องไม่ว่า จากใครก็ตามเนี่ยอย่างแรกที่ต้องทำคือดูแลใจให้ ดูแลใจของตัวเองให้ถูกต้องก่อน แล้วมีการที่เจอแบบนี้เยอะนะโดนรถปาดหน้าโดนคนแซงคิว โดนนินทา โดนด่า อย่างที่มาเดียเจอเนี่ย แล้วถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยเราไม่ดูแลใจของตัว มันก็เท่ากับเป็นการเชื้อเชิญ ความเดือดร้อนให้ตามมา แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ตามมาถึงตัวเท่านั้นบางทีถึงพ่อแม่ด้วย ถึงครอบครัวด้วยบางทีถึงลูกเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ โซเชียลมีเดียมันแรงมากนะเวลาเจอความไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะตาม ตามจิกตามกัด จนแม้กระทั่งเด็กนี่ก็ ไม่รอด เหมือนกับเร็วๆนี้เด็ก ที่มีพ่อและที่มีแม่เป็นกัมพูชาเนี่ยถูกตำรวจจับ เด็กไม่รู้เรื่องอะไรเด็กพูดไทย เด็กเป็นคนไทยเพียงแต่แม่เป็นเขมร แต่ว่าก็ถูกเล่นงาน จนกระทั่งเนี่ยเขาจะจะไม่มีอนาคต อันนี้เพราะว่าที่แต่จะจัดการความไม่ถูกต้อง ที่คนอื่นทำ แต่ลืมดูใจของตัว ก็เลยทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องยิ่งกว่า ความธรรมะที่มีตรงนี้นะ อยู่ที่ว่าเมื่อเราเจออะไรกระทบแล้วเนี่ย เรารักษาใจของเราได้มากแค่ไหน เราสามารถจะจัดการกับอารมณ์ไฟต่ำ ได้ดีเพียงใด อย่างที่มาเดียเขาบอกเนี่ย และที่สำคัญคือเนี่ยเขายังมีความเมตตานะกับคนที่ ทำร้ายเขา ยังกลัวว่าเขาจะไม่มีที่ยืน ในสังคม ให้เป็นแบบอย่างที่ดีมากนะ ที่ แม้กระทั่งนักปฏิบัติธรรมก็ต้อง เรียนรู้แล้วก็ฝึก จากเหตุการณ์แบบนี้